ทำไมต้องเสียภาษีซ้ำซ้อนให้กับกรมสรรพากร วันนี้ค่ะหลายๆคนที่บอกว่าคุณได้เข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วคุณก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการให้กับทางกรมสรรพากรทุกเดือน มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภายันธันวา 12 เดือนเข้าไปสู่ระบบทางกรมสรรพากรยื่นแบบภพ30 ทุกเดือน แล้วทำไมตอนสิ้นปีมันยังต้องมายื่นเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรอีกหลายๆคนมีปัญหาตรงนี้มากเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแกจะเก็บภาษีอะไรฉันเยอะแยะขนาดนี้นะคะ วันนี้อาจารย์มีคำตอบให้คุณค่ะขั้นหนึ่งเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มอะค่ะ มันเป็นหน่วยภาษีหนึ่งนะ ที่เขาจัดเก็บจากคนที่มีรายได้อะค่ะเกิน1.8 ล้านส่วนที่เกิน1.8 ล้านคุณต้องมาเสียภาษี 7% ให้กับทางกรมสรรพากร ที่ในการยื่นแบบที่เราเรียกว่าภพ30 และนี่อะค่ะคือภาษีที่เกิดจากการอุปโภคบริโภคต่างๆ เหมือนวันเนี้ยคุณเข้าเซเว่นคุณก็จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ทุกวัน เช่นกันค่ะ นี่คือรายได้หลักที่จะนำมาใช้พัฒนาประเทศ ข้อ 2 นอกจากเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว วันนี้ในการเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มของคุณ วันนี้ค่ะถ้าคุณทำธุรกิจในรูปของบุคคลธรรมดา รายได้ที่เกิดขึ้นทั้งปีมาหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อน เหลือเงินได้สุทธิเท่าไหร่ไอตัวเงินได้ที่เหลือคือสิ่งที่จะต้องเอามาคำนวณเพื่อเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรก็ต้องมาดูว่ารายได้ตรงนี้ของคุณอ่ะมันเกิน150,000ไหมถ้าไม่เกิน150,000คุณยื่นแบบแสดงรายการเข้าไป ก็ไม่ต้องเสียภาษี แต่ถ้าเกิน150,000ก็มาดูในอัตราภาษีก้าวหน้าของเขาที่มีตั้งแต่ 5 10 15 20 25 30 และมากสุดคือ 35% ตามอัตราภาษีที่เขากำหนดจากรายได้ของคุณนะคะ และก็ 3 ถ้าวันนี้ในการทำธุรกิจของคุณ คุณทำในรูปของนิติบุคคล ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือเป็นห้างก็ตามรายได้ที่เกิดขึ้นในปีภาษีคือ 1 มกราถึง 31 ธันวามาหักกับรายจ่ายที่คุณมี เหลือตัวกำไรสุทธิเท่าไหร่ ตัวกำไรคือสิ่งที่จะเอามาคำนวณในอัตราภาษี ถ้าคุณเป็น SME คุณก็เสียภาษีถูกกว่า แต่ถ้าคุณเป็นนิติบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่ SME กำไร 1 บาทแรกของคุณ คุณก็ต้องเสียภาษีในอัตรา 20% ที่ต้องมายื่นแบบให้กับทางกรมสรรพากร ณ วันนี้ค่ะ กฎหมายแบ่งหน่วยภาษีออกมาชัดเจน ถึงวันนี้คุณได้ยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษีมูลค่าเพิ่มไปทุกเดือน แต่พอตอนสิ้นปีคือเหตุผลว่าทำไมวันนี้คุณยังต้องมายื่นแบบให้กับทางกรมสรรพากรนะคะ เพราะถ้าไม่มีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน น้ำไฟถนนหนทางต่างๆ พวกนี้ค่ะมันต้องใช้เงินถูกไหมรอสิ้นปีรัฐบาลมาเก็บทีเดียวปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะเอาเงินที่ไหนมาพัฒนาประเทศ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีการเสียภาษีทุกเดือนจากภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าวันนี้คุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรก็สามารถติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ